ผมท็อปนรากรนะครับสำหรับ คอนเสิร์ตปิดวงปีนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณ ทุกๆกำลังใจครับที่ส่งมอบมาให้ผมไม่ว่าจะเป็นทางใกล้หรือทางไกลมากหรือน้อยก็ตามผมมีความรู้สึกประทับใจและก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับนี่คือ กำลังใจที่ทุกคน ตั้งใจมอบให้ผมครับผมขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผม ขอฝากน้ำนรากร เอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อย ไป